ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยแล้วกันวันนี้มาพบกับช่อง Oshin Gamer กันแล้วก็วันนี้เราจะยิ้มเลยนะครับเพราะว่าเราจะ เล่นเร็วๆนะครับโอเคนะครับเรากินอาหารก่อนเพราะเราหิวนะครับเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องแป๊บนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮ้ย จ้างเหอะ ตรงนี้มีสัตว์เยอะแยะเลยนะครับ นี่ยังมีอาหารเหลืออยู่ยังมีอาหารลงเรืออยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาเผาเล่นก่อนนะครับถ่านจะหมดนะครับ EP นี้เราจะไม่ลงถ้ำกันต่อนะครับ เราจะออกเดินทางแล้วก็หาพื้นที่ใหม่ๆ เผื่อเจอหมู่บ้านจะได้หาของได้ง่ายๆ เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเราต้องขุดถ่านกันก่อนนะครับ ขอไอนะครับขออนุญาตไอนะ <coughs> โอเคนะครับ ได้ยินเสียงศพ อี ก็มาเอ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ ซอมบี้มาจากไหนเนี่ยก็ไม่ได้มาจากใต้บ้านแน่นอน โอเคตายนะครับ ตายแล้วนะครับตายครับ อุ้ยซอมบี้นะครับ ซอมบี้นะครับซอมบี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราแค่จะมาขุดฐานเล่นๆแป๊บเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนเพื่อไปสำรวจนิดหน่อย เพื่อไปเจอหมู่บ้านแล้วก็ถ้ำใหม่ๆ EP หน้าเราจะนั้นได้ เดี๋ยวนะ ช่างเถอะ EP ที่แล้วผมพูดอะไรนะ โอเคนะครับ มันเห็นแล้วนะครับ อุ้ย <laughs> เก่งมากครับเฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่ามาลงเหมืองต่อครับ จากการสำรวจไปเป็น ลงเหมืองดีกว่า โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลงเหมืองกันจริงๆจังๆแล้วนะครับ พี่เพิ่งได้เพชรมาแล้วก็เก็บไว้ในกล่องนะครับ ไปครับ วันนี้เราจะเดินเกมเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องหาเพชร ให้มากกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานได้3เม็ด อันนี้ต้องได้มากกว่าอย่างน้อยแค่1เม็ดก็ยังดี จะไปสำรวจกันตรงนู้นนะครับ ไม่เราตก โอเคมันจะเป็นเหมืองตันนะครับ ไม่สิทางนี้ยังไปได้อีก ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เหมืองตันแล้วนี่มันเหมืองขนาดใหญ่ยักษ์ นี่เนี่ย ซอมบี้บุกมานะครับ จัดการนี่มาแล้ว เมื่อกี้เผลอไปกดหยุดคลิปนะครับโทษทีครับ เดี๋ยวเจอเรสตัวเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขุดนะครับ เจอทองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับโอเค โอเคนะครับต่อไปก็คือ ไปทางนี้แล้วเราค่อยก็ขุดทีหลัง จะเจอลาวาด้วยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับลาวามันกากนะครับ มันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราเป็นคนฉลาด200 ล้าน IQ นะครับ โอเคยังมีทางไปตัวได้นะครับ เมืองนี้มันใหญ่มากครับ ถ้าไม่เจอเพชรก็จะไปหาเมืองอื่นแล้วก็ขุดแร่ที่เจอระหว่างทาง ทานทั้งหมดอีกแล้วโอ้ โอเคนะครับ เชี่ยโอเคน้ำดับ เมื่อกี้เกือบตายเพราะลาวานะครับ เราไม่เอาแล้วนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาขุดคราวหน้า โอเคนะครับ อุ้ยเพิ่งเห็นนะครับเพิ่งสังเกตนะครับเจอเพชรแล้ว เราต้องอุดรูน้ำก่อนนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ 1 2 3เท่าเดิม โอเค ได้มา6เมตรก็พอใช้ได้ จะขึ้นไปก่อนนะ ออกจากที่นี่นะครับ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีตรงนี้ด้วย
ที่มีตัวอะไร
ตัวไหม โอเคเมื่อกี้พูดกับน้องนะครับว่าตัวละครอาวีตัวใหม่ อย่าไปสนอีปีดนั่นเลยนะครับมันบ้านะครับ <laughs> ตาย ไปแล้ว ขึ้นข้างบนดีกว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ obsidian เหรอ เอาไม่ใช่ โอเคแล้ว พอละ อุ้ยแหลกๆ จะตาย ผมตายแน่ กู โอเค เดี๋ยวไปปิดคลิปกันด้านบนน่าจะ เอาละครับก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ แล้วก็ลาก่อนด้วยนะครับ เพราะว่านี่ก็จบคลิปแล้วครับ โอเคนะครับ EP หน้าเราว่าน่าจะสำรวจแล้วก็ครับของเพชรได้แล้วนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อู้หู้ บ๊ายบายเด้อ